พี่ไม่รู้ พี่อยู่กรุงเทพพี่ไม่เคยมานี่ มอเตอร์ไซค์มันมาใช่ไหมพี่ก็เอากรวยของชุมชนเนี่ยแล้วไปวางวางไว้แล้วพี่บอกน้องเลาะข้างๆได้ไหม
ครับ
มอไซค์วิบากอ่ะเขาไม่เลาะแล้วแล้วเขาก็หันกลับพี่เราบอกพี่ชี้อย่างนี้อ้อมแต่พี่ไม่ได้ไล่นะไม่รู้ว่าเขาจะลงโซเชียลพี่ไม่เข้าใจน้องเขาด่าพี่ใหญ่เลยเจ๊ถนนสาธารณะเอาเจ๊ไม่รู้เพราะว่าเจ๊ตากข้าวของเจ๊มันไม่พอตากแค่สองชั่วโมงเองแล้วเจ๊ก็จะเก็บ เพราะว่าพี่ขอโทษน้องที่ขับวิบากด้วยนะที่สร้างความเดือดร้อนไม่สะดวกให้แก่ชุมชนเนาะพี่ไม่รู้เท่าไม่ถึงการ
แกเข้าใจอยู่เราเป็นผู้ใหญ่บ้านเรารู้แต่แต่ให้แกอยู่บ้านนะแกก็เลยไม่เข้าใจ จ้ะ
ครับ
ชื้นเยอะ
ครับ
แล้วพี่อาศัยตากตรงนั้น
อืม
แล้วพี่ไม่ได้บอกน้องน้องเขาไม่อยู่เขาไปสุรินทร์กลับมาน้องเขาดุพี่ใหญ่เลยพี่ก็โกยข้าวใหญ่เลยเก็บเลยอ่าแล้วเป็นผู้นำของหมู่บ้านด้วยพี่ไม่รู้พี่อยู่กรุงเทพพี่ไม่เคยมานี่แล้วทีนี้
อืม
<laughs> มอเตอร์ไซค์มันมาใช่ไหม
อืม
พี่ก็เอากรวยของชุมชนเนี่ย
อืม
แล้วไปวางวางไว้
อืม
แล้วพี่บอกน้องเลาะข้างๆได้ไหม
ครับ
มอเตอร์ไซค์วิบากอ่ะ
อืม
เขาไม่เลาะแล้วแล้วเขาก็หันกลับพี่เราบอกพี่ชี้อย่างนี้อ้อมแต่พี่ไม่ได้ไล่นะพี่ว่าอ้อมทางนี้ขอโทษนะน้องนะเออไม่สะดวกนิดนึงอ่ะแค่นั้นจบพี่ไม่รู้ว่าเขาจะลงโซเชียลพี่ไม่เข้าใจพอน้องมาจากสุรินทร์ปั๊บใช่ไหมแล้วทีนี้
อืม
<laughs> พี่ก็ไม่รู้น้องเขาด่าพี่ใหญ่เลยเจ๊ถนนสาธารณะทำไมเจ๊ต้องให้ต้องปูอย่างเงี้ยมันไม่ถูกหลักนะเอาเจ๊ไม่รู้เพราะว่าเจ๊ตากข้าวของเจ๊มันไม่พอ ตากแค่สองชั่วโมงเองแล้วเจ๊ก็จะเก็บ เจ๊ไม่รู้งั้นเก็บเจ๊เก็บเดี๋ยวนี้เอากระสอบมาเก็บพี่ก็เก็บไปเรียบร้อยขอโทษสังคมด้วยนะที่สร้างความเดือดร้อนไม่สะดวกให้แก่ชุมชนเนาะพี่ไม่รู้เท่าไม่ถึงการ เพราะว่าพี่ขอโทษน้องที่ขับวิบากด้วยนะอ่าพี่ไม่ได้ไล่
แกเห็นข้าวเปียกมันชื้นตรงดินขึ้นมาแกเลย มาตากตรงทาง
อ๋อ
แค่ไม่กี่ชั่วโมง
คือขอตาก
ก็เลยกลับมาก็เลยบอกว่าโอ้ป้าทำอย่างนี้ไม่ได้เด้อทางมันสาธารณะก็เลยป้าอย่าทำอย่างนี้เด้อก็เลยเก็บเข้า
อ๋อ อ๋อ
แกไม่รู้นะคะให้แกอยู่บ้านพอดีไปนาสุรินทร์
อ๋อ
ค่ะพอดีก็เป็นค่ะ เออดูโทรศัพท์โอ้ตายแล้วป้า
อืม
หาเรื่องแล้ว <laughs> เพียงแต่แกไม่เข้าใจนะแกเห็นว่าฟ้ามันครึ้มกลัวน้องจะเก็บข้าวไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
แกก็เลยเอาไอ้ที่เปียกออกมาตากนิดเดียวแค่ตรงนี้ไปถึงตรงนั้นพอดีมีกรวยชุมชนอยู่ในนี้แกก็เลยเอาไปกั้นแกก็ขอโทษอยู่แกว่าโอ้ป้า รู้ไม่ถึงเข้าไปถึงการขอโทษแทนป้าด้วยนะคะที่คนใช้รถใช้ถนนนะคะเพราะแกก็ขอโทษอยู่แกรู้ละรู้เท่าไม่ถึงการนะคะแกหวังดีแต่แกก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นโทษอย่างนี้น่ะ
อ๋อ คือตากเต็มถนนเลย
ค่ะมามันไม่เต็มหรอกมีมอเตอร์ไซค์เข้าได้อยู่เดี๋ยวเขาก็จะโทษกล่าวหาเอาอย่างนี้ก็จริงๆด้วยเลยเขาก็ถ่ายโพสต์ลง
อืม
<laughs> ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะก็กราบขอโทษทุกคนนะคะ